บ๊ายบายค่ะลินะ เดี๋ยวอีกสักพักคุณครูสอนพิเศษน้องหมาก็จะมานะคะ มาสอน2สัปดาห์ครั้งหนึ่งค่ะ ก็สอน3คนเลยนะ ทั้งลิลลี่ ไลล่า แล้วก็เรนะคะ ผลัดกันออกไปเรียนค่ะ นี่น้องลิลลี่กับน้องไลล่าก็วิ่งกันอยู่ข้างนอกนะคะ น้องเรเขาขอเข้ามาก่อน เขาวิ่งกับพี่ไม่ไหวนะคะ เข้ามานอนพักผ่อนดีกว่าเนี่ย เป็นเด็กแบบ ขี้อ้อน พอเราลงมานั่งตรงนี้ปุ๊บ นั่งโซฟาปุ๊บ เขาต้องรีบเดินตามมา แล้วก็มาอยู่ท่านี้นะคะ กลางคืนก็แบบต้องขอให้ได้เอาตัวมาก่ายเราสักหน่อยถึงจะนอนหลับ หลับสบายบนตักเลยนะ น้องเล ก็เรียกว่าน้องหมา3คน3สไตล์นะคะ ลีลี่ก็ พี่ใหญ่ ซนๆแบบแก่นๆผู้หญิงแก่น คนที่2น้องไลล่าก็เรียบร้อยมานิดนึง แต่ก็ยังมีความดื้อเงียบ แล้วก็คนสุดท้องคือ ลูกชายคนเล็กนะคะ ก็จะเป็นขี้อ้อนขี้อ้อน เรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สู้พี่เขาไม่ได้ พี่เขาแข็งแกร่งกว่า ก็พอดีค่ะ ครบ3คน3สไตล์ น้องหมาเราก็ไม่มีเพิ่มนะคะ มี3ตัวเท่านี้ค่ะ เพราะว่าแบบครบแล้ว complete ทุกอย่างของป้าป่าแล้ว ส่วนน้องแมวนี่คิดอยู่นะคะว่าถ้าเราต้องทำ breeder ต่อไปก็ต้องเพิ่มน้องแมวเพราะว่า อายุเขาจะครบ7ขวบ 6ขวบแล้วค่ะ ซึ่งเป็นอายุที่ถึงเกณฑ์ที่แบบว่าไม่ให้ท้องแล้วนะคะ นี่แบบให้เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ รอคุณครูมาแล้วค่อยออกไปเรียนทีละคน ก็วุ่นกันเลยทีเดียว ลิลลี่ลิลลี่ดีมากลูกนั่งอยู่เฉยๆเนาะนอนได้แล้วลิลลี่นอนพักรอเซนเซนะ เดี๋ยวคุณครูมานะ โอเค แล้วลิลลี่ออกไปเรียนก่อน ปล่อยสองคนนั้นเขาเล่นกันไปลูก ลิลลี่ไม่ต้องไปนะ โอเค ทุกคนอยู่กันอย่างสงบนิดนึงนะคะ บอกให้อยู่กันอย่างสงบลูก เหนื่อยกันแล้วใช่ไหมทุกคน พอดีเลย หนูจะได้ไปเซียนกับคุณครูเนาะ นั่งพักกันได้แล้วจ้า ไม่ต้องเล่นกันแล้วนะจ๊ะ ไม่ลูกไม่พากันนอนได้แล้วลูกนอนลูกนอน นี่แบบให้ออกไปเล่นข้างนอก วิ่งไปวิ่งมา วิ่งกันไม่จบเลยนะคะ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย และแบบต่อให้มีของเล่น3ชิ้นนะคะ เขาก็จะแบบเล่นชิ้นเดียวกันนะ อีก2ชิ้นจะไม่สน <laughs> ไม่รู้อะไร โอ้ยหนอ ลิลี่เก่งมากลูกไปเอาตัวใหม่มาเล่นเนาะ ไม่ต้องไปเล่นด้วยกัน
So high, so high.
上手上手。
So high, so high. You are the only person in the world who can get me this high.
待てよ。
So let's get into your car and go driving towards another town.
腕、腕。待て、待てよ、待て、
Oh, you know I'm serious.
待て、待て。
I'm serious. I will keep you all to myself. Oh, you're so mysterious, mysterious. I can't keep my hands to myself.
いいね。
I walk across the room, show you I'm around. Ask if you wanna meet when the sun goes down. 'Cause you're the only one who can get me so high, so high.
お座り。はい、お利口さん。待て、待てよ、待て。
So high, so high.
So high, so high. Don't be so mysterious, you got me all delirious. 'Cause baby, I am serious. So high. I will keep you to myself and trust me, there is no one else. No one who can get me so high.
โอเค เรียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเซนเซมาอีกทีหนึ่งเดือนหน้าเลย แต่ก็แบบเด็กๆบ้านเราทำกันได้เก่งมากเลย ทั้งเดินก็สบายๆ แล้วก็แบบหมอบรอได้หมดเลยค่ะ เก่งกันมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ วันนี้จะไปบ้านพี่แนนนะคะ พี่แนนเขามีมะม่วงมาฝาก นี่ก็เลยเอาวอลเตอร์มิลไปให้เขาด้วยเลย
I walk across the room just to show you that I'm still around.
およ そ300 メートル先、五老丸東1丁目、左方。
มิโซะ
เขาไม่ค่อยชินสงสัยลืมแล้วแน่เลยอ่ะเขาจะกลัวคนแบบคนแปลกหน้า
เขาลืมแล้ว <sighs> ลืมมาม่าไปแล้วเหรอลูก <laughs> เราเคยนอนด้วยกันไงลูก นี่คือน้องสตาร์นะคะ อยู่บ้านพี่แนนเป็นน้องมิโซะ โอ้ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยตาก็หายแล้ว <laughs> ทำเป็นลืมมาม่า <laughs>
この信号を左へ。
นี่นะคะพี่แนนนะคะ แบ่งมะม่วงเขียวเสวยมาให้ค่ะ เดี๋ยวกลับไปชิมเลยนะคะ ไม่ได้ชิมมะม่วงมานานมากนะคะ
およそ 1.4 キロメートル。
'Cause you're the only one who can get me so high.
มาแวะรอสันแป๊บหนึ่งนะคะ จะดูว่ามีของที่ลูกค้าสั่งไหมค่ะ คือไม่ค่อยมาที่ลอสันเพราะว่ามันไกลบ้านนะคะ แต่แบบของลอสันเขาก็น่ากินเยอะนะคะ พวกขนมอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีน่ากิน วิว่าแล้วก็ซื้อดีกว่า ว่าจะแบบไม่กินอะไรแนวนี้แล้วเชียว <laughs> คือของเขาแบบดูทำน่ากินนะคะเนี่ย ดูแบบ เอ๊ะ ทำไมมันดูดีจัง ช็อกโกแลต สวย อันนี้ก็ดูสวยอะ แพ็กเกจดี อ๋อกรี๊ดมากกรี๊ดสุดๆอุ๊ย ซื้อเลยค่ะซื้อเลยเห็นแค่แล้วทำไงเนี่ยเราอยากเก็บแก้ว <laughs> ชอบมากอันนี้ คือเป็นผลงานของอาจารย์ที่ชอบนะคะ ฮิคุจิยูโกะค่ะ โอ้โห สวยเลย ของหวานเขาก็ขึ้นชื่อว่าอร่อยนะคะที่นี่ นี่ทาปิโอกะ milk tea นะคือแบบทั้งน่ารักทั้งอร่อยนะคะถูกใจมาก เก็บแก้วล่ะเก็บแก้วชอบ นี่ค่ะสวยมากถึงขั้นล้างเก็บเลยนะคะชอบมาก เรามาปอกมะม่วงกินกันดีกว่าค่ะ แม้ว่า skill การปอกของเราจะน้อยมากเราก็จะพยายามนะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยค่ะมะม่วงเขียวเสวยนะคะไม่รู้ในรอบกี่ปีนะคะ แล้วแบบชิมแล้วอร่อยมากคิดถึงมะม่วงเขียวเสวยเมืองไทยขึ้นมาทันทีอ๋อกรณีของเมืองไทยนะคะ พี่แนนเขาสั่งซื้อมาหลายโลเลยนะคะเนี่ย เลยแบบ ใจดีมากๆเลยแบ่งมาให้ชิมด้วย อร่อยมาก สมัยอยู่เมืองไทยคือคุณยายเขาก็จะชอบซื้อแต่มะม่วงเขียวเสวยมาให้กินนะคะเพราะว่าคุณยายไม่กินของเปรี้ยวเท่าไหร่ เราก็จะติดกินแต่มะม่วงเขียวเสวยเนี่ยค่ะแล้วพอมาอยู่ญี่ปุ่นเขามีขายแต่น้ำดอกไม้เยอะก็ซื้อน้ำดอกไม้มาแบบซุกบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแบบรสชาติที่คุ้นเคยเลยค่ะ นี่นะกลับมาบ้านแล้วนะคะวันนี้มา นี่คุยยังไม่มาเนาะยังไม่ได้เลิกเร็วเนาะ
あ、
อืม
今日1、2、3、6。
อืมปหนึ่งปสองปสามเหรออืม
5 年生はわからない。5 年生。
เอ้ยนี่ขู่ปสี่ลูกนี่ขู่โยเนนเซ
うん。5 年生と4年生、4年生はなんか掃除してた。
อืม เอาเหรอหนูเห็นลิคูทำความสะอาดอยู่เหรอ
5 年生はわからない。5年生
อ๋อ
さ、だってディナのさ、5年生、ディナの、あ、5年生さ、
อืม
学校にいると思う。まだ学校でなんかしてると思う。
อ๋อเหรอแล้วหนูทำความสะอาดห้องหรือยัง อ้าวก็หนูบอกห้องลิคูทำความสะอาด
うん、違う。
อ๋อไม่ใช่เหรอ
なんか、外とかさ、
อ๋ออ๋อทำความสะอาดข้างนอกโรงเรียนเหรออ๋อ
なんか廊下とかしてた。
อ่าพี่ๆทำความสะอาดโรงเรียนก่อนปิดเทอมเนาะใกล้ปิดเทอมละปิดเทอมอาทิตย์หน้านี่หนูจะไปร้านขนมเหรอคะ
うん、
ไปกับเพื่อนเหรอ
うん。
นัดเพื่อนไว้ยัง ไปคนเดียวเหรอ
違う。
ฮะ
誰かと一緒に。
อ๋อไปกับเพื่อนเนาะโอเคโอเค ฮะไปแล้วเหรอลูก อืมอืม ไหนกระเป๋าอันนั้นอะไรอ่ะโทรศัพท์เอาไปแล้วใช่ไหม
うん、
อืม
これ。
อย่าให้หายนะ ดูรถดูรถ
うんうん。ママ、リクもこれで行ってた。
อืมเอาเมื่อวานใช่ไหมที่ขุไปบ้านเพื่อนมาม่าไม่อยู่ไปธุระที่ขุเลยต้องเอาอันนี้ไปเอง
だって。うん。だってリナさ、早く行った方がいいの。
อืม
あと歩くのさ、リクがめんどくさい。
ดูรถดูรถ หนูต้องดูรถแบบดีๆนะลูก
うん。
เนี่ยรถเยอะอยู่ช่วงเนี้ย
ママ、何あのちっちゃい車、青い車、何？
รถมาเยอะก่อนรอก่อน หนูต้องรอจนกว่าจะแบบไม่มีรถเลยนะค่อยข้าม
え、なんで？
เอาก็รถเขามาไงเราต้องรอก่อน
でさ、あんな遠くにいたんだよ。
อ๋อเนี่ยแหละโอเคไม่มีละไม่มีรถเลยอย่างเงี้ยข้ามได้ มองดีๆ ไปหาเพื่อนก่อนเหรอ นี่นะไปหาเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะไปซื้อขนมกันนะ แป๊บแป๊บก็วันศุกร์อีกแล้วนะคะทำไมเร็วขนาดนี้ ยังไม่ทันได้ทำงานทำอะไรเลยวันศุกร์แล้ว แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ต้องแบบ พาเด็กๆเที่ยวเล่นกันอีก เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้มีเรียนศิลปะด้วยนะคะ พรุ่งนี้จริงๆก็มีธุระเดี๋ยวไปธุระแล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าเด็กๆจะอยากไปไหนไหมค่ะ แต่ตอนนี้นะคะขอทำงานก่อนนะคะ งานก็ค้างตลอด <laughs> ไม่เคยทัน <laughs> เพราะว่ากลางคืนนะคะว่าจะทำงานก็แบบ อ๋อยง่วงนอนแล้วก็นอนไปซะก่อนค่ะ ทำงานอยู่กับน้องคานกันต่อไปนะคะ น้องคานวันนี้มะหมาไป เจอลูกหนูมาหน้าเหมือนหนูเลยเนาะ แต่หนูไม่เคยเห็นลูกหนูอยู่แล้วแหละเพราะว่าให้แต่คุณแม่เขาเลี้ยงเนาะ หนูเป็นคุณพ่อที่ไม่ได้ทำหน้าที่เฉยๆ <laughs> ริคุกลับมาบ้านแล้วนะคะกลับมาก็เห็นมะม่วงอยู่ในตู้เย็นก็รีบบอกเอามากินเลย ไม่ก็มะหมาเป็นโอกาตะก็คือเลือดกรุ๊ปโอไง
えあ、じゃあリカ何型なの？
อ้าวริคุมะหมาไม่รู้ว่าหนูเลือดกรุ๊ปอะไรอ่ะไม่เคยตรวจอ่ะ แต่มาคิดว่าหนูต้องเป็นโอเหมือนมะหมา
全然違うじゃん。
ทำไมหนูต้องคิดว่าตัวเองเป็น A ด้วยอ่ะหนูเรียบร้อย
B 型だよ。
B เหรอ
うん。
ถ้าจำไม่ผิดป้าป่าน่าจะ B หรือเปล่า
いや違う。リカあれだよ。
แต่เลโอกับลินาน่าจะ
リクAB 型だよ。
A ฮะ
リク AB 型だよ。
เอ๊ะหรือว่าป้าป่า AB แต่มะหมา O รู้แค่เนี้ย
いや、リク AB 型だよ。
ทำไมอ่ะทำไมหนูต้องคิดว่าเป็น AB
当たり前じゃん。
B 型だもん。
อืมเดี๋ยวต้องไปตรวจก่อนนะจะได้รู้เลยนะ
ねえ、けど汚いってずっと。これ絶対洗ってないじゃん。あ、じゃあ絶対あれだ。これママ、置いてって置いて。
โอ้ย ไม่ใช่
はいはいはい。
มาม่าก็ล้างอยู่แต่มาม่าจะล้างไม่ดีนี่เขาบ่นว่าไม่สะอาดล้างไม่เรียบร้อยล้างไม่ดีเขาเป็นคนสะอาดนะคนนี้
でも、絶対そうよ。そこが映画なんだ。
ไม่นั่นคือโอกาตะไงก็คือแบบอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆไงอ๋อหนูเป็นเอกตะเพราะว่าหนูเป็นคนแบบรักความสะอาดเรียบร้อยว่างั้น แล้วเขามีการแบบว่าอ๋อเป็นคนชอบความสะอาด
綺麗好き。当たり前じゃん。
ห้องหนูสะอาดไหม
うん、綺麗だよ。自分で昨日さ、綺麗にしたから。
อ๋อทำสะอาดแล้วเหรอ
あと枕の洗濯入れたの。
เอ้า อันนั้นคือหมอนหนูเหรอ
うん。
ก็หาอยู่ว่าหมอนใคร บอกหมอนใครหากันอยู่เอ๊ะของใครอ่ะของหนูนี่เอง ทำได้ไหมให้หมาทำให้ไหม
ちょ
ได้เหรอ จะไหวไหมอ่ะ มันหันไตลูกหันไตปะเนี่ยอ๋อถูกแล้วถูกแล้ว อืมได้ไหม มันจะบาดมือไหมเนี่ยอุ้ย ทำไมอุ้ยทำได้ทำได้ทำได้ มาทำให้ดีกว่า แต่หนูอยากทำเองก็ได้อ่ะ นี่ได้ช่วยตัดให้เขานะคะเขาก็มาตัดให้เล็กเข้าไปอีก
ちっちゃい、ちっちゃい方がさ。
โอ้โหกินแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากระวังมือด้วยลูก
だってさ、あれだもん、こっちの方が
อืม
長く食べれる。
อ๋อจะได้กินได้เยอะๆใช่ไหมถ้าตัดเป็นชิ้นเล็กๆกินได้หลายหลายคำ
これ。
นี่คืออุ๊ยระวังลูกอันนี้มันคือเขาเรียกว่านะ เมล็ดมันลูกเมล็ดมัน
種ついてるよ。
อืมเนี่ยมันมาตัดออกมาให้หมดแล้ว
デブだからウェル。ジャイアンはデブだよ。
อุ้ย ค่อยๆค่อยๆตัดโอเค เสร็จเรียบร้อยอ่ะ นี่เขาบอกเขาจะกินคนเดียวเลยนะทั้งลูก
硬
เป็นไง
硬い。
แค่อ๋อมันเป็นมะม่วงสุกมันไม่ใช่เอ้ยมันเป็นมะม่วงดิบไม่ใช่มะม่วงสุก ที่หนูเคยกินมันจะเป็นแบบนิ่มๆเพราะมันเป็นสุกแล้วอันนี้มันยังไม่สุกไงเป็นแบบคนไทยชอบกิน ก็อร่อยไปอีกแบบนึงใช่ไหม ให้มาหมากินไหมถ้างั้น เอามาขอกินน่ะน่ะแหม น่ะ ปกติไม่ค่อยได้กินแบบนี้นะเขียวเสวยนี่สงสัยจะเคยกินเป็นครั้งแรกเลยอันเนี้ย พี่กูเพิ่งเคยกินมะม่วงรสชาตินี้ครั้งแรกนะ ปกติกิน มะม่วงสุกแล้วกับ มะม่วงเปรี้ยวอาจจะเคยกินบ้างมะม่วงโอกินาวาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลับมาแล้วนะคะ
なん月曜日さ、休んでいいって。
กินไหมมะม่วง กับซุโยบิไม่ต้องลูกคาโยบิสิ
いや、ってやだ、月曜日。
เอาทำไมอ่ะ
なんで先生がいいって言ってた。
ไม่นะคาโยบิหยุดไหม
火曜日俺。
หนูบอกเซนเซแล้วใช่ไหมว่าวันอังคารจะไปกับมาม่า
うん。
โอเคเซนเซว่าโอเคหนูบอกว่าไปกับอะไรไปทำไม
え普通に、なんか、大阪行くってだけ。
หนูบอก อ๋อ วันอังคารเราจะไปโอซาก้ากันนะคะเรโอก็เลยไปขอลาคุณครูมาเรียบร้อย กินหมดเลยนะคนเดียว มีอีกลูกนึงเดี๋ยวหนูให้กินไหมลูก ไม่ใช่ตอนนี้กินวันหลังก็ได้
これママの、これみんなの。
กลับมาแล้วเหรอคะ ไหนซื้ออะไรมา
ママのか。
มีขนมให้มาม่าด้วยเหรอ ไหนคะแล้วหนูไปกับใครมาเนี่ยลูก ไปกับใครมา ร้านขนม
これだ。
อ๋อขอบคุณค่ะ
ラムネ。
รามูเนะค่ะ
ちょっと食べていた。
อ๋อ
あと、
อ๋อมีกินมาด้วยแล้ว
うん、一個だけ。
แล้วหนูแบบซื้อมาแต่สีฟ้าเนาะ
あ、ほんと。
ทุกอันเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะ
リナは全部水色だと思ってなかった。
อ๋อไม่ได้คิดเลยใช่ไหมอยู่ดีก็เหมือนกันสีเหมือนกันเฉยเลย ออกไปจ่ายบิลที่เซเว่นกันแป๊บหนึ่งนะคะ
いいですか？学校、勉強する。12時半。
นี่ก็ชอบมาดูของตรงนี้นะคะมันน่ารักนี่กระเป๋ามูมิน แต่คือราคาแบบไม่ได้ถูกอะค่ะราคา 3,000 กว่าเยน ตุ๊กตามิกกี้เมาส์แบบตุ๊กตาธรรมดาธรรมดา ตัวแค่นี้ก็ 2,900 นะคะเนี่ย
So let's get into your car and go driving towards another town.
คือญี่ปุ่นนี่ผู้สูงอายุเยอะมากนะคะขนาดที่มีนิตยสารสำหรับแบบผู้สูงอายุอายุ60ขึ้นไป ดูขนมช่วงนี้สิ ขนมชาเขียวเข้มข้นนะเนี่ย นี่มาการอนนะคะเนี่ยแต่เป็นรสพีชอะ พีชกับสตรอเบอรี่แล้วก็แนวขนมซากุระซากุระโมจิค่ะ นี่นาว่าน้องแมวน่ารักมากค่ะนี่นา วาดเก่งมากเลยอ่ะมาม่าชอบตัวเนี้ย
แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
So high, so high. Don't be so mysterious, you got me all delirious. 'Cause baby, I am serious. So.